ชนไปอย่างนี้นะฮะมอเตอร์ไซค์เนี่ยปลิวไปข้างหน้าแล้วนี่ฮะทับแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับแล้ว แล้วลากไปเลยนะคุณผู้ชมครับอยู่ใต้ท้อง
ผมมีอาชีพเป็นไรเดอร์ครับผมไปส่งออเดอร์ลูกค้าเสร็จพอออกมาเสร็จผมก็มาติดไฟแดงแต่ช่วงจังหวะนั้นพี่วินมอเตอร์ไซค์คนที่รับบาดเจ็บอะฮะกับผู้ซ้อนนะฮะ
อืม ครับ
เขามาติดไฟแดงก่อนหน้าผมผมจอดชิดขวาเพื่อผมจะเลี้ยวขวาเข้าแปดเอ็ดแต่ว่าพี่วินอ่ะแกจอดอยู่ฝั่งซ้ายผมแต่อยู่ในช่องเดียวกันแล้วช่วงจังหวะก่อนหน้านั้นมันมีรถเก๋งคันหนึ่งขับมาก่อนแล้วเขาก็เลี้ยวซ้ายไปเพื่อจะข้ามสะพานแล้วเขาก็เบิ้ลเครื่องผมก็หันไปคุยกับพี่วินว่าเขาจะรีบไปไหนคุยกันแป๊บหนึ่งแล้วก็ผมก็หันมาคุยกับแฟนเสี้ยววินาทีเดียวครับเสียงดังตุ้มผมหันไปดูโอ้โหตกใจเลยแต่รถเขาว่าหยุดแล้วนะ
แสดงว่าเห็นดิ
เห็นอยู่แล้วครับผมจะบอกว่าไม่ไม่เห็นเป็นไปไม่ได้ครับแล้วคุณเหยียบต่อทำไมพอเขาเหยียบเสร็จ แฟนผมก็บอกว่าเขาหนี ผมก็เลยรีบคว้ามอเตอร์ไซค์แล้วก็ตามตามเขาไปเลยฮะ
ตามไปถึงไหน
ตามไปถึงใต้สะพานกลับรถสวนหลวง
แล้วเขาก็รู้คุณตามใช่ไหม
ใช่ครับ เขายังหันมามองผมอยู่เลยฮะ
อ๋อแต่ไม่จอด
ไม่จอดครับ
ตอนที่ลงไปเนี่ยรถมันมีเสียงดังเหมือนกับเปิดเทปเปิดเพลงดังไหมครับ
ไม่มีครับ
คุณนันเนี่ยเป็นลูกชายของคุณพ่อซึ่งนั่งอยู่ที่เบาะหลังของรถมอเตอร์ไซค์ตอนนั้นคุณพ่อไปที่ไหนอะไรยังไงคุณพ่อ
กลับมาจากงานศพยายครับเลิกเลี้ยงจากงานศพมาแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านพ่อก็นั่ง
อืม
นั่งวินเพื่อจะกลับบ้านแหละครับ
ตอนนี้คุณพ่อเป็นยังไงบ้างฮะ
เจ็บสะโพกครับเดินลำบากครับตอนนี้
คือลุกไม่ได้เลยเหรอ
ก็พอลุกเข้าห้องน้ำได้แต่ว่าเดินยังลำบาก
แล้วทางฝั่งของคนที่ชนเขาติดต่อเข้ามายังไงบ้างไหม
มีติดต่อว่าจะเข้ามาแต่ก็ไม่ได้
ยังไม่ได้เข้า
ไม่เข้ามาเยียวยาอะไรครับ
อืมแล้วพ่อไม่ได้นอนโรงพยาบาลเหรอ
อ่าไม่ได้นอนโรงพยาบาลเลยครับไปที่ โรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลเขาก็ไล่กลับบ้านไม่นั้นก็สำรองจ่ายสามสี่หมื่นผมก็ไม่มีที่จะสำรองจ่ายแล้วประกันทางของรถยนต์เขาก็ ไม่รับผิดชอบครับ
อืมอืม
เขาบอกว่าคนขับชนแล้วหนีเขาจะรับผิดชอบทำไม
น้องชายเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ยังขยับตัวไม่ได้เลยค่ะ แต่พูดได้พูดแรงไม่ได้ ยังเจ็บปอด เพราะกระดูก หักซี่โครงหักสองซี่ทิ่มปอด ตอนนี้คุณหมอผ่าตัดเจาะเอาเลือดข้างในออกให้หมดก่อนค่ะ แล้วก็ให้นอนดูอาการ ขยับเขยื้อนไม่ได้ค่ะ แขนข้างนี้หักพูดได้แต่ว่าถ้าพูดมากๆ
อ่าอ่า
แรงๆจะเจ็บ
ตอนนี้หมอหมอบอกว่าปลอดภัยไหมหรือยังไง
หมอก็บอกว่าปลอดภัยค่ะ
แต่อาจจะไม่กลับมาเหมือนเดิมแล้ว
ค่ะ
คุณวรพลยืนยันใช่ไหมครับว่าเป็นเป็นคนที่ขับรถวันนั้นแล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุในการทับ ทางฝั่งของพี่วินมอเตอร์ไซค์
ครับผม ครับก็ขี่มาจะถึงไฟแดงครับผมจะเตะเบรกแต่ว่าไปชนรถกับพี่เขาก่อนผมไม่เห็นท้ายเขาอะ
อืม ครับ
ใจสั่นผมตื่นเต้นไงมันมันคล้ายฟิวจะขาดอะผมว่าดันไปเหยียบคันเร่ง รถไปอีกอ่ะ
ในภาพเนี่ยมันเห็นรถแบบกรึบกรึบเนี่ยคือคุณไม่รู้เลยฮะว่ามีคนอยู่ข้างใต้ท้องรถ
พอดีผมเปิดเพลงเสียงดังด้วยในรถอ่ะ
แต่ตอนที่ชนปั้งนั่นคือคุณ
มันติดไฟแดงอยู่
คุณเออมันติดไฟแดงอยู่ตรงนั้นไฟแดงไม่ใช่เหรอฮะ
ครับ
แล้วแล้วแล้วทำไมถึงถึงไม่หยุดรถครับขออนุญาตนะฮะคุณวรพล
มันเบลอร์แล้วอ่ะ
คุณดื่มมาใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ดื่มครับ
แต่วันนั้นเนี่ยทางฝั่งของพลเมืองดีคือคุณเล็กเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปนะคุณเห็นเขาขี่ตามไหม
ครับ ครับ ผมเห็นขี่มาแต่ว่าผมก็ไม่ได้คิดอะไรผมมองแต่ข้างหน้าอย่างเดียว ใจมันใจจะไปอย่างเดียวแล้วกันเนี้ยไปตั้งหลักที่บ้านแล้วกันเนี้ย
แสดงว่าคุณวรพลรู้สิว่าคุณทับคนเนี่ย
ครับผม
ผมเตะรถคุณตั้งแต่อยู่ใต้สะพานคุณคุณไม่ได้ยินเลยเหรอ
ไม่ได้ยินครับ
โอ้โห
นั่นผมเปิดเปิดเพลงเสียงดังอ่ะ
นี้ คุณไม่ได้เปิดเพลงเลยแม้แต่นิดเดียว
อืม
ผมตามอยู่ตลอดผมไม่ได้ยินเสียงเพลงคุณเลย
อะไรนะครับ
คุณอ้างว่าไม่รู้แต่ตรงแต่ทำไมคุณขับหนีผม
ตอนนี้เข้าไปเยียวยาเขาหรือยัง
เยียวยาแล้วครับ
เยียวยาอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ ผมไปส่งผมก็ไปเยี่ยมไปอะไรแต่ว่า ยังไม่ ยังไม่ได้ทานให้เงินอะไรเลยเขาไม่ยอมมาหาครับ
ไปเยี่ยมที่ไหนครับ
ไปไป
ที่โรงพยาบาลครับ
แล้วพ่อผมอะ คุณไม่ได้มีการติดต่อพ่อผมมาเลย
เชื่อในสิ่งที่เขาพูดเมื่อกี้ไหม
ไม่เชื่อเลยครับ
ไม่เชื่อเลยแม้แต่เรื่องเดียวเหรอ
ใช่ครับ